ดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี สุขุมทุกคนนะครับเนาะ ตอนนี้อาจก็มาอยู่หน้าบ้านของแม่เพชรเนาะครับท่านผู้ชมเนาะที่มาตามแนวทางนำแม่เพชรเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นก็ เข้าอัน หนึ่งเก้าตรงๆเนาะครับเนาะเพิ่นหาสามตัวเพิ่นให้หนึ่งเก้าศูนย์เนาะครับเนาะ ตัดเลนกันก็เข้าตรงๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็มาตามกันต่อ นะครับ
ข้าวเย้า
โอ้มีฮอดอันกล้วยด่างอันกระซังเอาบัดนี้
กล้วยด่างลูกสาวส่งมาจากเขาสั่งมาจากเมืองนอกแล้วเขาก็ส่งเทียบไปละ
อืม
กล้วยด่างพันธุ์อหย่าง
แล้วมีฮอด ฮอด
เขาว่าหน่วยคาสวก
โอ้มีหน่วยหอมบ่
มันว่าเป็นพันเป็นหน่วย
อืมกล้วยด่าง
ว่ามันกล้วยด่างพัน อันอันละสิบล้านเด้
<laughs> บ่แม่นพันบ่แม่นบ่แม่นพันสิบล้านแม่นบ่
กล้วยด่างกล้วยด่างไอ้ปีเด้ บนพันสิบล้านเด้
อันนี้พันกินหน่วยได้
พันเป็นหน่วยเนี่ยคาสวก
อืม
ว่ามา สั่งมาแต่กรุงเทพ สั่งมาแต่แม่แม่เฮ็ดให้
เอาหลายต้นอยู่ต้นแม่เพิ่นเลยซุ่มอันนี้สองต้นหนึ่ง
อันนี้สั่งมาไหมอันนี้ของพ่อตะบม
อืม
ของผัวสั่งมาจากกรุงเทพ
โอ้อันนี้สร้างมากรุงเทพโอ้ย
เอออันนี้ก็สั่งมาจากกรุงเทพแล้วเขาก็อยู่
อันนั้นคือ
นั่น พูดถึงว่า
โอ้มันสร้างมันมันส่งมาไก่เนาะมันลดอันใบมันหักมันเนาะ
อืมเออ เอาใส่อัน
มันไก่
ปุ่นกระลังกระลังกระลังมัน
อืม
การได้ อืมเขาบ่ได้เขียนหนึ่ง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 นี่นี่ล่างแปดศูนย์ศูนย์
บ่อันเอ่อแต่ว่าบนมันก็เข้าคักอยู่แล้วสิบเก้า
เออ บ่บ่นี่มันเขาบ่ได้นี่สูตรของมันมันสิเป็นสูตรนี่มันเป็น แปดหก เจ็ดหกเออสูตรนี่มันเป็นหนึ่งเก้า ศูนย์เก้าบาทก็ต้องตัดออกสินะ นี่ตามที่จริงมันหนึ่งเก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งเก้าเก้าก็จบนะพอ
โอ้ครับ
พอบ่ได้เขียนใส่เจ้าเออสูตรมันนี่มันมันจะมีเป็นเป็นความอยู่สี่
เนาะ
สี่มันสิมันสิเป็นอัน ความเป็นความอยู่ เลขสูตรสูตรของมัน มันสิเป็นคู่อันสูตรนี่ได้แปดหกสูตรนี่ได้เจ็ดหกบาทสูตรนี่ได้สูตรสูตรนี่ได้อ่าหนึ่งเก้าสูตรนี่ได้ศูนย์เก้าบาทมาสลับกันเข้าใจบ่
โอ้
ว่า แต่ว่าเขาเก่งซ้ำใดบ่นี่
<laughs>
เลขเล่าเขาเฮ็ดได้ฮอดสี่ตัวคุณ
อ่าเลขเล่า
ปาดเป็นประวัติการเลย อืมว่าซั่นเนาะ มีแค่เดียวอะไรเฮ็ดได้บาทก็ไม่เฮ็ดสูตรเก่านี่ในหมู่บ้านปล่อยไปเด็ดพอ
อันเลขเล่า
เลขเล่านี่นี่นี่ปล่อยเอาสูตรเด็ดต่อแบบเก่านั่นละบาทมันได้เก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่มันมาออกศูนย์สามไหมมันมันมันบ่เข้าบ่ได้แต่มันเข้าศูนย์อยู่ นี่ พอเราเขียนว่าศูนย์คูณสิบเก้าบาท แต่ตามศูนย์มันอีหลีมันมันมันจะมาท้ายเก้านะก็เลยเปลี่ยนเป็นเลขเก้าว่าโอ้เขาเจ้าละว่าข่อยลงศูนย์ถือแล้วเจ้ามาเปลี่ยนเอามันตามสูตรมันก็ละว่าจังสี่นะ เฮาจะเอาสูตรใดไปสู่วะ เพราะญาติมันบ่ถือแหม อันสูตรสูตรสูตรบางหันน่ะนะ อันอันสูตรบางหันย่านมันบ่ถือ แต่ว่าข่อยข่อยก็มีสูตรหนึ่งอยู่ ข่อยก็เลยว่าข่อยอยากให้เรียนสูตรอันตัวเดียวมาตัวเดียวแบบ เก้าหนึ่งหาตัวเดียว รอบนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็เอาไปโลดนะ รอบรอบนี้ก็คือ รอบนี้ก็คืออันเอาสูตรแปดหกเจ็ดหกของหนึ่งเก้าศูนย์เก้าเห็นปะ
ครับ
มันมีตัวเดียวบาทนี่เจ้าสิว่างใด
โอ้ตัวเดียวกันตัวมันหัก
มัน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 เป็นจังซั่นเด้พอ
มันหางแขนผู้ผู้ทุนหน่อย
มันมันเป็นจังซี่นี่นี่
ผู้ทุนหน่อยกับหางกลางต้น
นี่สูตรนี่นี่มันสิเป็นจังซี่นี่สูตรนี่อันอันอันนี้ข้อยสิเฮ็ดนี่ศูนย์แปดนี่ล่าง
ครับ
อันตอนนั้นสามศูนย์นี่ล่าง สามศูนย์นี่ล่างนี่บาดหลังหลังจากนั้นมันก็บ่มาจักเทียเลขออกมาปั๊บผัดสามศูนย์แปดเลขล่างสามศูนย์นี่
อ๋อครับ
บาดรอบนี้มันก็มาแบบนี่ศูนย์เดียวกันนี่
โอ้
มันมาจังซี่เด้ มันมาจังซี่นี่เนี่ย นี่เจ้าเสียจังใดนี่นี่เจ้าเสียจังใดนี่นี่มันมาจังซี่ได้นี่
อันงวดนี้บ่ครับนี่
จ้างวดนี้ละนี่นี่นี่งวดนี้มันมา
หน่วย
มองมองศูนย์แปดมันจะมาศูนย์สี่ บาทนี้มันจะมาอัน มันจะมาอันศูนย์สี่เก้าศูนย์เก้าศูนย์นะ คือจังเลขออกหนึ่งห้าเก้า เลขล่างเก้าสอง เจ้าได้มาอยู่ดอกคือมือน่ะเนาะมือมากับมาย่ายแดงเออตัวนี้เป็นสี่ตัวนี้เป็นศูนย์ตัวนี้เป็นแปดตัวนี้เป็นสามนี่
ครับ มา มาอยู่ครับ
มันก็เด็ดปั๊บศูนย์แปดสาม ตัวนี้ก็ตัวนี้บวกหนึ่งได้สามตัวนี้ได้เก้าตัวนี้ศูนย์นี่แว่วับมาใส่ได้ศูนย์สาม นี่แม่นบ่ล่ะพ่อ
ครับ
เออก็ก็ก็ได้ได้สามศูนย์ก็ก็เก็ก็เต็งได้ได้สามศูนย์ขานี่ปั๊บขานี่ปั๊บมันมันสิเป็นศูนย์แปดที่มองนี่ ศูนย์แปดที่มองนี่นี่บ้านนี่บ้านนี่บ้านจังไดจังได้สามศูนย์อีกสูตรหนึ่งนี่ มันมันสิได้ สองเก้าสองสองเก้าจะกลายเป็นสามศูนย์ทันทีนี่นี่มันมันได้ยังสินี่นี่ เลขออกมาปั๊บก็สามศูนย์แปดเลขล่างสามศูนย์มันยังน้อง
อืมครับ
ว่า
พามาหาเงินอีกแน่
โอ้ยบ่มีเด้บ่มี
เออ เอาบาทเอางวดวันที่สองพฤษภาคมบัดนี้
เปล่าเด้อ จ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งงวดที่ข่อยเฮ็ดได้หนึ่งเก้าศูนย์เก้านี่
ครับ
ข่อยเฮ็ดได้จังซี่เลขมันออกหนึ่งแปดปั๊บกับเลขล่างหนึ่งศูนย์ มันก็ต้องบวกให้กันเบิ่งตัวนี้บวกหนึ่งมันก็สิได้เป็นสิบเก้าตัวนี้ตัวนี้ซักลงมามันก็ได้ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวนี้ซักตัวลงมา ปั๊บ
โอ้เราเก่งเนาะเอา
มันก็ได้
ครับ
สั่นเนาะเจ้
หนึ่งเก้าจ้าจ้าบ่บ่เว้าหลายคือเว้าคือจบเลย
ครับ
นี่ตัวนี้มันมันก็ได้หนึ่งเก้าอ่าเข้าใจบ่พอ
ครับ
บานนี่ตัวนี้เป็นศูนย์แล้วมาบวกใส่ตัวนี้มันได้ศูนย์เก้าคือกันกับตัวนี้สองนี่สองสองตัวนี้สองเก้าได้สองเก้าแต่บวกหนึ่งมันจะเป็นสามศูนย์ทันทีนะมันก็เลยได้เป็นเป็นสามศูนย์สามศูนย์อันแว่มาปั๊บก็ได้สามศูนย์
ครับได้สามศูนย์
เออนี่ว่างหันก็ได้หนึ่งเก้าเออ
อ๋อครับแม่นอยู่ครับ
บาทบาทนี่บาทนี่แบบเดียวกันนี่เบิ่งก็สิเฮ็ด ว่างหันเลขออกหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเลขล่างอิหยัง
ห้าแปดครับ
เลขล่างห้าแปดหาบาทนี่ มันสิขอเข้าสูตรใด นี่เก้าเก้าบวกหนึ่งมันจะได้ตัวนี้เป็นเก้าตัวนี้เป็นห้ามันจะได้ศูนย์ห้าเก้ามันจะได้มันจะได้ศูนย์ห้าเก้าเขาสิแวะมาใส่ดิมันก็ได้มันมันก็สิได้เก้าศูนย์แม่นบ่พอ
ครับ
อ่านี่นี่รอบนี้คนเลยคนเลยได้เลยมองอีนางเอกข่อยได้อข่อยเอิ้นอีนางเอกมันได้เก้าศูนย์
ครับเอาเลย
บาทนี่เออ
เลขเก้าศูนย์
มองอีอีอีนางเอกมันได้เก้าศูนย์บาทนี่บาทนี่จับตัวนี้จับท้ายใส่ตัวนี้คือจับท้ายใส่ตัวนี้คือตัวนี้ก็ตัวนี้มันจะเป็นสามศูนย์ทันทีเลขสองนี่ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นสามศูนย์มันก็ได้ตั้งไว้บาทอันนี้แปดเก้าบวกแปดสิบเก้าบวกหนึ่งมันก็ได้เก้าศูนย์นี่ก็สินี่ภาษาที่ท่องจันทร์ให้เจ้าหงนี่นี่
อืม
มันเลยได้เก้าศูนย์เก้าศูนย์
เก้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์
เออ เออ ว่าบางหันก็ได้หนึ่งเก้าศูนย์เก้านี่สูตรของมันนี่เออ
ครับ แม่นอยู่ครับ
บาทนี่มันก็เป็นจังซี่บาทนี่มันมาจังซี่สิพอเฮ็ดจังไดบาทมองอยู่ศูนย์แปดนี่มันมันมันนี่มองอยู่ศูนย์แปดมันเป็นจังไดจะเป็นอยู่ศูนย์แปดติตัวนี้เก้านี่ก็สิเป็นศูนย์เลขห้านี่ก็เป็นเลขสี่มองห้าก็เลยเป็นเลขสี่แปดนี่สิเป็นแปดสิเป็นเลขเก้ามันจะตีไปเป๊บปั๊บเป็นสี่ศูนย์เก้าตัวนี้ตีไปสี่แปดสามเลขสามตีมันนี่เป็นสามศูนย์แปดเลขออกมาสามศูนย์แปดเด้บาทที่นี่ก็ก็เลยก็เลยสิรินสูตรนี่นี่นี่ก็เลยสิรินว่าศูนย์สี่เก้านี่มันสิเลขเก้าสิตีกลับมาทางปีมันสิได้เป็นเก้าศูนย์สี่นะพอ
อืม
ครับ
ก็เลยก็เลยก็เลยเล่นเล่นเก้าศูนย์สี่ว่านี่
จื้อ
โอ
เลขล่างเก้า
บ่ได้
้
ศูนย์
ยินว่าเราเว้าอยู่จั่งซี้ข้อยก็จื้อบ่ได้เด้
เออ บ่ฮู้จักดอก
เออบ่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 รู้นำเพิ่นหรอกครับ สูตรของเพิ่น
เออ ข้อยก็จื้อบ่ได้
เออสูตรสูตร
เออ สูตร
ข่อยมาสรุปแล้วนะก็สิเขียนให้เลยสูตร เขียนไว้เลยนี่
อืม
นี่
นี่ครับเขียนเส้นก็ได้ครับ
เอามา เอาสูตรเก่า
ครับ
วันที่สองเนาะ
ครับ
สงสัยเรางามงาม
สองพอพอ
จงซื้อแม่มันงาม
พอพอเขียนตัวใหญ่แล้วเนาะ
ครับ ตัวใหญ่ๆหน่อย
สองห้าหกห้า
เอฟ ซี ยังกี่มองเห็นยังกี่เห็นชัด
ที่เก่งซ้ำใดน้อง เลขเลขเล่ามือวันพุธนั่นเก่งได้หกเก้าเก้าศูนย์
อืม
เลขออกมาหกเก้าเก้าศูนย์เลขล่างหกเก้าโอ้
อืม
ยบัดยากบานนี่ถือสองพันห้า
ใช่ใช่ใช่เอาเอาเอาเอฟ
บานนี่ บานนี่จ้า
ซี เจ้านี่เป็น เอฟ ซี แล้ว
จ้าง
<laughs>
เป็นหยังก็เฮาเอิ้นเอิ้นหยังก็เฮา เอฟ ซี บ่หรือหยัง
ครับ
คือยังข่อยนี่เอิ้นหยังก็
เป็น เอฟ ซี นะครับ
เอฟ ซี ติเด็ดเก้าศูนย์สี่สูตรนี้เด้อ
โอ้บนครับ
สูตรนี้เด้อเก้าเก้าศูนย์สี่เลขล่างตามสูตรเก้าศูนย์นี่นี่แต่ว่าสิล่องอีกสูตรหนึ่งล่องศูนย์ห้าเก้าเลขล่างเก้าศูนย์สูตรมัน บาทอีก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 สูตรหนึ่งนั่น
โอ้ครับ
เลขอันนี้คือเลขล่างเด้อค่ะเด้อ
อะไรเลขล่างครับ
ค่ะเลขล่าง เลขล่างนั่นก็แล่นลีดขึ้นเป็นบนก็ได้
แม่นอยู่ครับมันก็มัน
นั่นเทียมันเป็นตา มันเป็นตาสั่งคือหยังนี่สูตรห้าสูตรห้าแปดนั่นล่ะนี่
มัน <laughs> อืม
นี่ก็ก็ก็ปล่อยก็ปล่อยซ้ำนี่ล่ะ
ตัวห้าหกตัวกันตัวร่องบ่ครับนี่ทอกัน
เอาคือล่าง
โอ้ล่างครับ
ถ้าออกคือหนึ่งศูนย์น่ะตัวนี้จะบ่ออก
โอ้
ถ้าออกคือหนึ่งศูนย์ล่างเลขตัวนี้จะบ่ออกมันจะออก
ครับ
เอ่ออันห้าหก
โอ้ห้าหก
เออเออเออแมนแมนแมนเลขสูตรนี่มันเลขสูตรนี่มันจะเป็นอยู่ในสูตรแปดหกเจ็ดหก มันออกหกเจ็ดนี่เออ
โอ้ครับ ขั้นเก้าศูนย์มามากครับมันต่ำอันห้าหกเลยเนาะ
เท่านี้ก็ก็คิดว่าเท่านี้ล่ะบ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเก้าหนึ่งหาตัวเดียวนี่
ครับ
อืม กัน เดี๋ยวมันออกตัวกันเออ
อ๋อตกตกกันเก้าหนึ่งห้า
จ้า เอานี่อันนี้ล่างเด้ออ่ะ คุณนี่บอกคุณแม่ จ้าไม่เท่านี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ
โอ้
พอถามหาเจ้าอยู่
อืม
คอยก็ว่าเท่านี้ล่ะก็จักสิวางได้เลขไม่เพชรนี่
โอ้ เรียกแม่ก็บ่ให้หลายคู่เนาะล่างก็ล่างก็ซ้ำสองคู่เนาะ
ล่างเข้าศูนย์ก็หา
โอ้ยก็ซ้ำก็สองคู่ตอนเก้าศูนย์เก้าศูนย์
คือหมายถึง เออกะ มันมันกะสูตรของมันพอ
อืม ครับ
กะว่าหันน่ะเลขล่างอย่างเดียวหนึ่งเก้าศูนย์เก้า นี่หนึ่งเก้าศูนย์เก้าได้แต่ว่าอันกะกะหนึ่งเก้าศูนย์เขาเจ้าก็หมุนเอาแหละแต่คนสลาดเพราะว่าเขาปล่อยตัวเดียวว่างัน
เนาะ อืมครับแม่นอยู่ครับ
เอางวดนี้ถ้าข่อยปล่อยตัวเดียวก็ปล่อยเก้าศูนย์สี่นี่
โอ้ขั้นแม่นตัวเดียวอันบ่ครับ
อืมปล่อยเก้าศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่โอ้แคปหน้าจอไว้ครับผม
ห้าหกกับเก้าห้าห้าหกกับเก้าศูนย์นี่ก็ข่อยสิทิมตัวนี้ก็บ่ได้ทิมตัวนี้ก็บ่ได้เพราะว่าสูตรอีนางเอกข่อยตัวนี้ที่ข่อยเอิ้นอีนางเอกสามศูนย์ล่าง
อืม โอ้ครับ ครับโอ้
มันมันขัดออกตัวนี้มักปั๊บมันจะอยู่ในสูตรที่ข่อยเก่งเด็ดสามศูนย์แปดเลขล่างสามศูนย์นี่ นี่
อืมครับ
เบิ่งเลขล่างมันล่างมันเข่าบ่ข่อยข่อยเอาไปให้ประหัตประหัตไล่ไปหกเก้าศูนย์ตัวเดียวไหม
อืม
บ่เสียเบิ่งในโทรศัพท์นั่นไว้ข่อยว่า
แต่ว่าเลขบนนี่พลิกแพลงเอาเนาะแม่เนาะ
อืม พี่แพงเอา
อ่าพลิกแพลงเอา
เออข่อยก็มันบ่แม่นเลขข่อยฝัน
อืมมัก ครับ ครับแม่นอยู่ครับมักตัวใดก็จัดได้
แต่ว่าถ้าอีกอีกสูตรหนึงอีกก็ง่ายๆนะเลขซุมนี้สิบ่ออก ถ้าถ้าออกสูตรแบบว่าเลขออกสิบแปดแล้วบวกหนึ่งมันก็ออกสิบเก้าเนาะมันก็ง่ายๆ
ครับ
ถ้าออกสิบเก้าแล้วมันก็ออกสองศูนย์เออ แต่ว่าถ้าถ้าคือเก่ามันจะเป็นศูนย์สองเดี๋ยวเขาก็เอาไปเอาเอาเอาศูนย์สองไปกันอีกคน
อืม ครับ
ศูนย์สองนี่
โอ้ตัวกันศูนย์สองบนเนาะครับนี่เนาะ
อืมบน แต่ว่าจักจักข่อยสิเฮ็ดจังใดบาดนี้จักข่อยสิว่าสามตัวใส่ตัวใดข่อยบ่ฮู้จัก เอาเลขหาใส่บ่ฮะ ลองเอาหาใส่เนาะ
ครับ
โอ้สิเอาจังใดวะ ข่อยบ่ฮู้จักเพราะว่าเพราะว่างวดนั้นมันออก หนึ่งเจ็ดหนึ่งแล้วก็สามเจ็ด สองเขาเรียกว่ากันบอกคือเก้าเจ็ดสามมันออกสามเจ็ด โอ้มันมาออก มันแล้วมาออกเก้าสามเจ็ด มันมาออกนี่ล่ะนี่นี่ไม่ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งบับมันมาออกเจ็ดสองก็ว่าเรียกกันมาสิยากกันออกคือเก่าก็ว่าเจ็ดสามมันออกสามเจ็ดนี่ล่ะนี่ศูนย์สองนี่ถ้าเรียกออกศูนย์สองสองศูนย์ซุ่มนี่สิว่าสิว่าออกได้พอ
อืม โอ้คืออันอันซุ่มตัวเก้าศูนย์นี่คิดว่ามาเลย
อ่า อืม มันก็
อ๋อครับครับ
แต่ว่าข่อยร่างใจข่อยว่าข่อยย่านมันบ่ออกข่อยแต่ว่าถ้าวันที่เอ็นถ้าวันที่สิบหกน่ะมันจังคือจังถือแก่อยู่นะแต่เฮาก็กันไปหลายๆสูตร
เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม เออแมนอยู่ครับ
อืมตอนนั้น
อืม เอาขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
จะแบ่งปันแนวทาง
เจ้าบ่เอาเลขเล่าบ่ เอาเลขเล่าไปนำบ่ เลขเล่าก็ตัวเดียว
<laughs> พอ
เอาเอาเขียนใส่ไว้ถ้าเขาเจ้ามักเล่า
เอาเขียนลงรถสันครับ
เขียนใส่โลดเล่าวันจันทร์นี่แหม่ถ้าเขาเจ้ามักเล่า
เอา โอ้เล่าวันจันทร์เอาเติมสันครับเติมเติม
จ้าเลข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 เล่า
เลขเล่า
เลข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 เล่าวันจันทร์เด้อ ลาววันจันทร์ งวดที่แรกก็เก่งได้หนึ่งหนึ่งหกเก้าตัวเดียว งวดลาววันจันทร์มึงหัน
อืมครับ
ลาวลาววันจันทร์ มาตรงเอาหลายตัว ลาววันจันทร์ พอคงจักสูตรมันต้องแต่ว่าจักสิออกบ่ออกว่า <laughs> พอสิเด็ดเลยสอง ห้าแปด นี่สองห้าแปดเลขล่างเลขล่างห้าสอง นี่ ตัวเดียว
โอ้ตัวเดียว
รูด มันมีจังสี่พอ รูดแปดนี่จบ
โอ้รูดแปด
อืม
โอ้ครับ
จ้ะบ้านนี้อันเมื่อวันจันทร์เขาเก่งได้หนึ่งหกเก้ารูดรูดเก้าเมื่อเมื่อวันพุธเขาเก่งได้
เอา
หกเก้าศูนย์รูดศูนย์เขาหมดทั้งบนทั้งล่าง จัดสี่โตวได้หกเก้าเก้าศูนย์ได้พอ
โอ้
เลขวันพุธแหงง่ายเลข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 เล่าวันพุธนี่ง่าย
เลขเล่าวันพุธยังไงดิ
เล่าวันพุธนี่ง่ายถ้าคือเก่าวะถ้าคือเก่ากันมันบ่คือกันแล้ว
ครับ <laughs> อ๋อขอบคุณหลายๆครับผมที่แบ่งปัน
มันไม่เท่านี้แหละ เจ้ามักว่าเลขตัวเดียวนี่
เลขเลขนี่
เออเจ้าเจ้ามักว่า
เออ
สูตรมันนี่นี่นี่ค่อยค่อยเริ่มเฮ็ดเลขเป็นนี่โลดเลขนี่จังซี่ล่ะมันสูตรเดียวกันเด้ เบิ่งพอก็สิให้เจ้าเบิ่งเจ้าเจ้า
บนมิ เก้าศูนย์สี่ ศูนย์ห้าเก้า
เออ
เก้าหนึ่งห้าตัวกันตัวรองเนาะครับเนาะกับศูนย์สอง
จ้า อืม
ตัวล่างที่เนาะเก้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์กับห้าหก
มันเป็นจังซั่นคือคือคือข่อยเก่งอันอันคือข่อยบอกดูเจ้านั่นข่อยบอกว่าอันเลขออกคือเก่ามันสิออกสี่ศูนย์แปดอีกตัวเลขสี่ศูนย์แปด
โอ้ ครับ
เลขอันโอ้ยบอก
เอามาสรุปตัวเลขของ แม่เพชรอีกรอบหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ พี เอฟ ซี เขียนบ่ทันอ่านบ่ทัน
เลขล่างเลขล่างแม่แม่เฮาเมื่อวันจันทร์มันมันหนึ่งหกเก้าเลขออกมาหนึ่งหกเก้า
ฟังบ่ทันเนาะครับเนาะ บน เก้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าเก้า
แต่ว่าหาหนึ่งก็เป็นมันเลยเป็นบาทแต่ว่าหูแล้วว่ามันเป็นแบบนี้ก่อนว่าเฮ็ดได้ฮอดล่างบาท
ตัวกันตัวร่องกะ เก้า หนึ่งห้า
เออว่าได้เฮ็ดได้ฮอดล่างเลยก็ปล่อยไปเลยสองห้าแปดเลขล่างห้าสอง
ศูนย์สองเนาะครับเนาะตัวกันเนาะครับเนาะ ล่างกับเก้าศูนย์
ถือก็ถือไปแล้วแต่
ห้าหกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็ให้ข่อยเพราะว่ามันเลขตัวเดียว บานนี้อันบานนี้รูดรูดแปด
บาดนี้แม่เพิ่นก็ให้
รูดแปดต้อง ว่านี่ศูนย์ศูนย์เก้า
เลขเล่าหวยเล่าเมื่อวันจันทร์เนาะครับท่านผู้ชม
รูดศูนย์มันน่ะเก้าแต่แต่ร่องศูนย์นะ
รูดแปดเนาะครับเนาะล่างรูดแปด
พอเขาเขียนว่าศูนย์คูณสิบเก้าไปเลย
สอง ห้าแปด
เลยว่ามันเก้าเลยว่าเขาเจ้าว่า
แล้วก็ห้าสองเนาะครับท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอครับผม
ว่าตามสูตรมัน อันนี้อันนี้นะมัน
มักกระจัดคัดกระพานเนาะครับเนาะทางสองนำเสนอเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมเรื่อยๆแห่งโชคมาสู่ผู้สุขคนนะครับเด้อ
มันเขามันเขาซักแท้เพราะว่าเขาเอาเงินแสนเงินล้านเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
เปิดมากก็ซื้อตัวละร้อยเลย เพราะว่าเลขสูตรอันนี้มันมันบ่เขาวันสูตรมันมักมันมักเขาวันจันทร์กับวันพุธสอง
เรียนลูกติดไง
เจ้าเรียนบ่เป็นแล้วแต่กี้ข้อยก็